สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปิยฉัตรศรีรักษ์
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนันทวรรณประเจิญหาร
กิจกรรมโรงเรียนกุดตุ้มวิทยา เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม
และเป็นคนเก่ง ดิฉันขอนำท่านไปพบกับกิจกรรมต่างๆ ได้เลยค่ะ
ครับในขณะนี้ ท่านประธานในพิธีท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิครับท่านบดินทร์จักรภาค ท่านก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้วนะครับ ลำของดีเมืองชัยภูมินะครับ ซึ่งก็ทราบข่าวว่าซ้อมกันมา หลายเวลาเวลา
เจร้องเก้าร้อย วัชรานะ อาจารย์ครับใส่เกิบหมาบอดว่า อันวัชราที่จำเสียงผมได้เนี่ย
ฮะ บ่ฮอดมันบ่ฮอดดอก
ครับ ท่านนาย อำเภอขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านนายอำเภอโสภณครับ
ยกมือ
ครับ
ประตูประตูยกมือ
ท่านก็มาให้กำลังใจทุกท่านนะครับ ครับสำหรับ ทีมนะครับทีมที่จะทำการแข่งขันตีคลีไฟนะครับคู่ชิงชนะเลิศนะครับให้เตรียมตัวให้พร้อมเลยนะครับ
ปล่อยปล่อย
ในขณะนี้ท่านประธานในพิธีนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเดินทาง
จับไปเลยจับ
ถึงสี่แยกกุดตุ้มแล้วนะครับ
มาเลยจะไปจับโดน
เชิญพี่น้องที่อยู่ด้านนอกนะครับเข้ามานั่งนั่ง
ก็มานั่งนะ
โอ้บริเวณโดนเลย เข้ามานั่ง
ปล่อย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 มันเออปล่อยมัน
พวกสีเขียวเนี่ย พวกสีเขียวเนี่ยจะไปตื้บให้มันหมด
ครับเชิญครับ
จับไว้จับไว้
กลับไปเนี่ยต้องไปตื้บ
เสียชื่อนะ เอาขยายออกมาขยายมารับขยายมารับขยายมารับ ปล่อยอย่าแรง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  จะหาพวกนู้นทั้งหมดอ่ะ เบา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  เร็วเร็วเร็วเอา แยกกันออกไป แยกแยกแยกคอยรับคอยรับ คอยรับคอยรับ
มานานหรือยัง
ฮะ
มานานแล้วสิ แล้วเขาจะมีทีมเล่นอีกป่ะนะ
มีมีทีมชุดใหญ่
อันนี้อันนี้
ตอนคืนยิ่งสวยเลยยิ่งดังยิ่งแดงเลย
อันนี้ก่อนเวลาใช่ไหม ทีมก่อนเวลา ก็มีวงดนตรีอะไรนะแสดงอะไรนะ
ไม่รู้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออพอดี งานวิจัย อะไร
เอาเรื่องข้อมูลเพิ่มเติม
เดี๋ยวที่ที่เขามาหา
มีมีมีแปดสิบกว่า เดี๋ยว จะเป็นลูกเด็กมาให้วิจัยเอา
ถือว่าเป็นการได้หนึ่งคะแนนหรือได้ลูก ที่เคยเล่นหรือเปล่า ที่เล่นมาเนี่ยนะครับตั้งแต่ ผมจับความได้กับประมาณ เกือบสี่สิบปีนะครับผมที่ผม ครับเล่นเนี่ยหน้าหนาวครับผม ถ้าเล่นหน้าหนาวถ้าตอนกลางเว้นถ้าหากว่า เวลาที่กลางเว้นอยู่จะบ่ได้การมีการจุดลูกคีนะครับจะเป็นการแบบตีที่ธรรมดาแบบบ่มีไฟ เพราะตกเขาหน้าค่ำการเล่นกิจกรรมมันบ่มีการเลิก หรือยังบ่ทัน ทำความร้อนหรือว่าความอุ่นเข้าสู่ร่างกายในช่วงหน้าหนาวที่จะต้องไปก่อนไปอาบน้ำนะครับก็ต้อง มีการจุดไฟเผาลูกเพื่อให้ ได้มองเห็นชัดเจนนะครับในการเล่นก็สนุกมากขึ้น ซึ่งทุกคนก็ต้องระวังไฟไหม้
โอ้ มาสองลูกนี่ตีลูกไหนเลยเนี่ย เสื้อแดงในหมู่หกนะครับเสื้อแดงหมู่หก สีแดงขาวในหมู่สิบหก อาศัยไฟเขานะ
เลอร์ซิตี้
หมดเป็น เอฟ ซี
นะครับ หมูสิบหกบุกขึ้นไปบุกขึ้นไปหมายเลขห้าส่งเข้าไป อ๋อตีไปตามภาพเลยเอาละครับไปไปเลยเอาหมูหกโตเข้าไปเอาละครับเอาไปเลยเข้าไปแล้วเข้าแล้วเข้าไปเลย ครับนั่นคือหมูสิบหกกำลังกำลังจะยิงแล้วยิงเลยยิงไปยิงไอ้ยิงนะครับส่งออกมาด้านข้าง
ครับด้วยขอซักซ้อมนิดนึงนะครับช่วงที่ ท่านนายอำเภอกล่าวรายงานนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญ ครับพี่น้องชาวตำบลชัยภูมิที่เคารพครับเพื่อ มีการเตรียมความระเบียบเรียบร้อยนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้นั่งเลยนะครับในขณะนี้ ครับท่าน นายอำเภอ เมืองชัยภูมิของพวกเราก็มา
จะเตียงเขาไม่รอ
ครับ
จะเตียงเขาไม่รอ
อ่านั่งนั่งอ่าทำเป็น แถว เออเอาไปเลยครับไปเลยนะครับนักพากย์ ตีไฟนะครับก็จะมาร่วม กับ ดารานักพากย์อีกท่านหนึ่งนะครับก็คือคุณปรีชาศิริไทยนะครับวันนี้ โอ้อาจารย์ประมวลคือเหลียวเบื้องหน้า
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตีคลีไฟนะคะ ตรงนี้มี
คือตรงนี้เนี่ยมันมันเกิดจากวิถีชีวิต นะครับก็คือช่วง หลังออกพรรษา ก็จะเป็นช่วงที่ข้าวเริ่มเริ่มแตก ก็รอการดำนาแล้วเผอิญเผอิญจะเป็นปลายฝนต้นหนาว นะครับก็จะมีวัยรุ่นก็เดินกลับจากที่นาเขาก็ต้องไปทำนาปกตินะ ก็เดินไปที่นาแล้วก็กลับไปเย็นนะครับก็ไม่มีอะไรก็เขี่ยไม้หนึ่งเขี่ยอะไรไปเขี่ยไปเขี่ยมาเนี่ยก็ก็เป็นคล้ายๆแบบตีลูกไม้ พอเกิดปรากฏว่า ผ่านไปช่วงนั้นมันอากาศหนาวก็มีการก่อกองไฟ ระบายความร้อน ลูกลูกลูกไม้เนี่ยก็เข้าไปอยู่ในกองไฟ นะครับพอเข้าไปอยู่ในกองไฟเนี่ยมันก็เลยกลายเป็น พอเขี่ยออกมาก็ตีกันไปตีกันมาเนี่ยก็กลายเป็นตีไม้ไฟ แต่ก่อนเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปีสองสี่ เขาเขามีเขาเขาตีกันมานานแล้วแต่ก่อนเนี่ยเริ่มก็คือว่าใครตีไกลชนะ พอพัฒนามาเรื่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆเนี่ยก็กลายเป็นเป็นเล่นกันเป็นเป็นข้างกันเป็นทีมกันก็เหมือนฮอกกี้ นะครับก็ยังคล้ายๆฮอกกี้นะครับก็ สิ่งหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือตรงนี้เนี่ย ไอการแพ้ชนะหรือการตีเข้าไม่อะไรต่างๆมันเป็นความงดงามของวิถีชีวิต ที่การละเล่นต่างๆมันมันเกิดขึ้นจาก